เรือออกฝั่งแล้วทุกคนค่ะ มาค่ะไวแดงก็จะพามาดู ไปไม่ทันเลยอะ มาไม่ทันเรือ เรือออกไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ เสียดายจัง ไปหมดแล้วเรือไปหมดแล้ว อุ้ยหนาว เย็น เย็นมาก เย็นมากค่ะทุกคน ไม่ทันเรือจริงๆก็ไปหมดแล้วนู่น ปูนที่นู่นเลยค่ะ นี่ดูแดด แสงแดดพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์เนาะ พามาชม ท่าเรือ แต่ เรามาไม่ทันเรือค่ะ แค่แป๊บเดียวเอง แค่นิดเดียวเองอะ ไม่ทันเรือ โอเค คลิปนี้ไวแดงก็ขอจบเนาะดูแสงแดดไป พระอาทิตย์ทางนู้น โอเคไวแดงก็ขอจบคลิปเนาะจบคลิปค่ะไม่มีอะไรให้ชมแล้ว คือว่าจะพามาชมเรือ แต่เรามาไม่ทัน เรือไปก่อน เรือออกก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย